สวัสดีค่ะ พบกันกับครูแอ๋ว Mashare เช่นเคยนะคะ กับบรรยากาศที่แบบว่าเขียวขจีกันไหมก็คือดูแล้วก็คือสบายตานะคะทุกคน วันนี้สายเขียวเด้อทุกคน แล้ววันนี้นะคะครูแอ๋วก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำสาระดีๆเด้อมาบอกทุกคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแบบ ทานเครื่องดื่มตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าให้คนที่บ้านทานแล้วก็รู้สึกว่าการเผาผลาญพลังงานคือดีมาก เหงื่อออกเยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแอ๋วก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆอันนี้นะคะ ให้ฟังก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะใช้วัตถุดิบนะคะ เป็นผงชาเขียวนะคะ ก็คือแบบ เป็นใบชาเขียวเลยอะค่ะทุกคนนะคะ เราก็ ดริปแบบใหม่ๆเลยอุ่นๆนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือแบบว่าสูตรเนี้ยคือ คือลองให้พ่อบ้านนะคะ ได้ทานแล้วรู้สึกว่า เร่งการเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการแบบ เร่งขับเหงื่อนะคะ ซึ่งเหงื่อออกเยอะๆนะคะ มันจะทำให้ ร่างกายของเราก็คือแบบว่า กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เขียวมาแล้วก็คือแบบว่าอุ่นๆกำลังดีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะ มีตัวช่วยนะคะ เราก็จะใช้ มะนาวนะคะสองซีกนะคะ บีบลงนะคะ เป็นชาเขียวมะนาวนะคะ บีบลงเลยนะคะ ซึ่งชาเขียวกับมะนาวแก้วนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาช่วย เร่งนะคะทำให้ร่างกายของเราแบบตอนแรกก็คือมีความกระปรี้กระเป๋า เพราะว่าในตัวชาเขียวเนี่ยเขาก็จะมีคาคาเฟอีนอ่อนๆนะคะ แนะนำนะคะให้ทานนะคะ ตอนเช้าหลังอาหารก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเร่งเผาผลาญพลังงานนะคะ ในอาหารของมื้อเช้าที่เรากินไปนั่นเอง ซึ่งเราจะได้แบบชาเขียวมะนาวแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่าสูตรนี้ก็คือสูตรที่บ้านนะคะ ก็คือจะให้ทานนะคะ ก่อนออกกำลังกาย สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะให้พ่อบ้านนะคะ มาทานชาเขียวมะนาวแก้วนี้เลย นี่เราก็ได้ชาเขียวแก้วนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือ ทุกคนนะคะกำลังเตรียมตัวออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็ เป็นชาเขียวแก้วโปรดก็คือทำให้พุงยุบได้ ในสองสัปดาห์นะคะก็จะเป็นชาเขียวอุ่นๆนะคะ ชาเขียวมะนาวนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะแนะนำก็คือให้ทาน ก่อนออกกำลังกาย สิบห้า นาทีกำลังดีนะคะ ทุกคนก็ ลองไปทำกันดูนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหงื่อ เหงื่อก็คือเหงื่อออกเยอะมากนะคะ จากแบบว่า เป็นปกติก็เป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็คือ รีวิวไหมคะ
อร่อยครับ กินกินง่าย กินง่าย
กินง่าย
กินง่าย กินง่าย
<laughs> เข้าใจว่าเป็นช่องสองผัวเมียฟาร์มฮักนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องครูแอ๋ว Mashare อยู่นะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ ลดน้ำหนักนะคะ ได้ประมาณก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเหงื่อออกเยอะมากๆ เร่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานก็คือทานหลังเรากินข้าวก็รู้สึกว่ามันย่อยเร็ว เนี่ย ชาชาเขียวแก้วนี้นะคะ ทุกคน ฝ่ายชายคือแบบว่ามีพุง มีพุงยื่นออกมานะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ทานชาเขียวเนาะประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าพุงยุบแล้วก็ออกกำลังกายก็คือทำงานปกตินะคะ ทุกคนค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะ แก้วนี้คือหมดแล้วนะคะ ก็คือ ฝ่ายชายก็จะพาลูกชายนะคะ ไปตีแบดมินตันต่อออกกำลังกายทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูแอ๋วก็ต้องขอตัวนะคะ ไปออกกำลังกายนะคะ กับเด็กๆนะคะ กับพ่อบ้านนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวครูแอ๋วก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย